ครับ สวัสดีนะครับผมส่องบ่าวอีสานพี่น้อง อาการล่าสุดพี่น้อง ตอนนี้ปีนกล่องได้แล้ว แต่ว่าบูยังตกใจอยู่ อืม แม่มันเอามาถิ่มไว้นี่ตั้งแต่มื้อนั้นเลยเนาะ มื้อที่ผมถ่ายคลิปแหมพี่น้อง มื้อวาน แล้วมันก็อยู่นี่เลย แล้วก็แม่มันก็เสียไปเลย จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องบัดทีนี้ จักสิไปคืนไปไว้บ้านใด เราก็เบิ่งได้ส่ำเบิ่งแหล้วเนาะ นี่พี่น้องก็ลุกได้แล้ว ล่าสุด เริ่มมีเหื่อมีแรงออกมาแล้ว แต่ว่าก็ยังโซอยู่หน่อยหนึ่ง
รอนายโยจะมามืดๆนายโยไปดูวัวที่ไหนอยู่
อ่า ผู้เพิ่น พอเพิ่นรู้อาการของสัตว์เลี้ยงก็ เราก็โทรตามเพิ่นแหล้วเนาะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวหมอมา เดี๋ยวหมอมาลูกเดี๋ยวหมอมา
คันแม่นเราไปคลินิกก็คือว่าล่ะ เราค่าใช้จ่ายมันสูง
อีกตัวหนึ่งไปใส่
ตัว ตัวสีขาวบ่
อืม
บ่าวโทนก็ว่าบ่เห็นตัวสีขาวว่าซั้น
เมื่อกี้ห้องอยู่นี่
บ่
ขึ้นเนี่ย
พี่น้องก็ค่าใช้จ่ายมันสูงพี่น้อง เราก็บ่สามารถพาไปได้ อันนี้ต้องขอโทษเด้อพี่น้อง เพราะเราก็ช่วย
นี่ดิ
เราก็ช่วยสุดฝีมือแล้ว
นี่ดิ ไปหมอบไปไปหมอบพี่ปุ่นอย่าปุ่น
ตัวสีขาว
ปุ่นปุ่นปุ่นสีสีน้ำตาล
อ๋อ
มันไปหมอบพี่ปุ่น
ตัว ตัวสีขาวเด้
ที่เขาบ่เห็น
เอ้า แสดงว่าเหลืออยู่นี่ตัวเดียว
เหลือสองตัว
กับตัวในกล่อง
แม่
ตัวสีขาวไปกับแม่บ่ แม่มันเอาคืนไปแล้วบ่
หมอบอยู่ข้างใต้อะห้องหาหมูดีเนาะ
อืม
ทำเหรอแม่นบ่
แล้วเอากล่องนอนโลด
เดี๋ยวขอไปใช้เขาก่อนไปข้างใต้ก่อนเดี๋ยวคอยเอานมมาให้
ฮึ ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้เนาะพี่น้อง ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะ สามารถเข้ามาเอาได้เด้พี่น้อง เนาะ ผู้ใดอยากเอาไปเลี้ยง เนี่ยพี่น้อง ผู้ใดอยากเอาไปดูแลเนาะ เอา โดก็จั่งใดโดแม่นลูกโดบ่นี่ฮะเดี๋ยวจัดกล่องใหม่ก่อนพี่น้องน่าจะเอากล่องนอนลงเพราะว่าบางเที่ยมื้ออื่นแม่มันอาจจะมาเอาลูกเนาะครับผมเนาะถ้ามันได้ลูกได้ยินเสียงลูกร้องเพราะว่าตัวสีขาวบ่เห็นแล้วน่าจะไปกับแม่อันนี้ก็ต้องเว้าโดยตรงแหล้วพี่น้องถ้ารอดบ่รอดก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะเพราะเราเต็มที่แล้วช่วยเต็มที่แล้วเอ่อเหมือนจะมีอาการป่วยเนาะครับผมเนาะลูกสุนัขเหมือนจะมีอาการป่วยลูกหมาเหมือนที่จะอาการป่วยพี่น้องข้อข้อบวมเนาะครับผมแล้วก็มีเลือดเนาะพี่น้องไหลออกทางทางก้นเนาะครับผมเนาะเห็นบ่พี่น้องเป็นรอยน้ำอันคือเลือดบางส่วนเนาะพี่น้องที่ไหลออกทางก้นเราเราอยากพาไปหาหมอพี่น้องแต่ว่าคือเราบ่มีค่าใช้จ่ายเนาะพี่น้องนี่ล่ะก็เลยทำได้อย่างเดียวคือถ่ายคลิปลงเนาะพี่น้องเผื่อเที่ยมีผู้ใหญ่ใจดีอยากนำไปเลี้ยงหรือว่าไปรักษาเนาะครับผมเราเหลือโตนพี่น้องเหลือโตนเนาะที่แรกก็ว่าจะบ่ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องย้านย้านเกิดดราม่าว่าอ่าเอามาเป็นภาระหรือว่าคือบ่เอาไปรักษาเนาะครับผมเนาะแต่ว่าคิดเบิ่งแล้วเราถ่ายคลิปเอาเอาเลยเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลยก็เลยตัดสินใจถ่ายคลิปแล้วพี่น้องบางเทื่อมีผู้ต้องการที่จะนำไปรักษาหรือเอาไปเลี้ยงเนาะถ่ายคลิปลงก็ฮ้องอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเด้อน่าจะได้ให้พ้อกับหมู่เนาะครับผมเนาะหรือว่าทางผู้เพิ่นที่เพิ่นดูแลสัตว์เนาะครับผมเนาะเพิ่นอาจจะมีวิธีเนาะครับผมเนาะอันนี้ลองเอ่อที่เพิ่นมาอาจจะมาดูแลแพะเนาะครับผมเนาะให้บ่าวโทนเนาะครับผมเนาะเที่ยเพิ่นมีอ่าวิธีเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็โทรหาเพิ่นแล้วเต็มที่พี่น้องเต็มที่เราเต็มที่เนาะครับผมแต่ตนโอ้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 บ่ฮ้อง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 อืมบ่ฮ้องบ่ฮ้องบ่ฮ้อง เราก็บ่รู้ว่ามันย่างไปจั่งใดเนาะพี่น้อง มันย่างน่าสิย่างไปจั่งนี้ล่ะ ย่างไป ไปครัวพู้นเนาะพี่น้อง ไปข้างครัวแล้วก็ตกน้ำตุ้มเลยเนาะครับผมเนาะ นึกว่าเสียงกบโดดที่แรก บ่ฮ้อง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  อันนี้ก็เต็มที่แล้วอีหลีพี่น้อง ครับผมเนาะ เราทำได้เท่าที่เราทำได้นะครับผมในขณะนี้ หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะครับผมเนาะ ที่ถ่ายคลิปนี้เพราะอะไรนะพี่น้อง เราบ่อยากให้เกิดดราม่าหรอกพี่น้อง เพื่อมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเนาะ อยากจะรักษาหรือว่าอยากจะนำไปเลี้ยงนะครับผมเนาะ อ่า สามารถเข้ามาเอาได้ไปได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าพี่น้องต้องเข้าใจเราไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจว่าจะเลี้ยงไม่เลี้ยงนะครับผมเนาะ ณ จุดนี้พี่น้อง อันนี้หวังพี่น้องจะเข้าใจเนาะ แต่เราไม่ได้อยู่นิ่งเฉย ไม่ได้ปล่อยให้ อ่า ให้น้องแบบจากไปแบบเราบ่ได้เบิ่งบ่ได้แยงเนาะพี่น้อง เราดูเต็มที่แล้ว เราช่วยกันปั๊มเนาะครับผมเนาะ กับบ่าวโทนช่วยปั๊มหัวใจประมาณยี่สิบนาทีพี่น้องเนาะครับผม แล้วก็เราก็นั่งนวดนั่งให้นมเนาะครับผมเนาะ จน จนฟื้นแล้วพี่น้อง จนย่างได้ แต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ น่าจะมีอาการในระบบข้างในบ่ อันนี้เราบ่รู้เนาะครับผมเนาะ อันนี้เดี๋ยวพี่น้องว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้อง พี่น้องว่าสิเฮ็ดจั่งใดดี พี่น้องว่าสิเฮ็ดจั่งใดดีพี่น้อง เราก็อยากพาไปหาหมอเดะ แต่ว่าเราบ่มีส่วนนี้แหมพี่น้อง อันนี้ อันแต่ว่าเราก็โทรหาผู้เพิ่นที่เพิ่นรักษาสัตว์นำหมู่บ้านเนาะครับผมเนาะ ให้มาเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเพิ่นจะเข้ามาเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใด เราโทรหาเรียบร้อยแล้ว ครับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องให้น้องหมาแล้วก็ทีมงานหลังบ้านทุกผู้ทุกคนพี่น้อง เราเต็มที่แล้ว บอกเลยเลยว่าเต็มที่แล้ว ช่วยกัน อ่า เต็มที่ตั้งแต่ฟ้าบ่ทันได้มืดเนาะครับผมเนาะ ตอนนี้จนฟ้ามืดแล้วพี่น้อง นะเราก็ช่วยกันประคบประหงมจนนี่ล่ะพี่น้อง จนฟื้นขึ้นมาประมาณนี้แล้วเนาะ เหลือโตนก็เหลือโตนพี่น้องเอ้ยเราจะเอาเข้าไปไว้ในนั่นเนาะ เดี๋ยวป้านางจะเอานมมาให้ หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจอย่าอย่าดราม่ากันเถอะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเราเต็มที่อีหลีแล้วเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยจนย่างได้จนอิหยังได้เนาะครับผมเนาะกลับมาย่างได้คือเก่าจากที่ย่างไปตกน้ำเนาะครับคลิปนี้บ่าวอีสานคงอยากขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะอัปเดตอาการให้อีกครั้งนะครับผมเนาะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม